อืม
อาจจะเป็นแบบรัดคู่ครับ
กูตีไปปะไกล
โอ้กินขาหนึ่ง
ขาหาย
เออ
อิ่มแล้วพะนะ
ลากขึ้นมาพี่ อีเปื่อยอยู่เทิงพุ่น
เจ้าขาไปกิน
ไป
<laughs> บ่มีละ
ข้าวเบิ่งเด้อ เอาขาไปชี้มาเลย
<laughs> บ่ฟังงามๆคีบได้บ่น่ะ
ขี่บ่ได้
คีบบ่ได้ก็เอาขึ้นไป หลุดได้บ่ล่ะแค่นั้นห้าหกขีดอยู่เออประมาณครึ่งเนี่ย
ดูฮอตดูอะไรอะไร อันนี้จนว่าลงซื่อๆเนาะ
อืม
เป็นเขาใส่อย่างไว้
เฮ้ย เหยื่อย่างไอ้เจ๋งครับอืม มันหมานครับ <laughs> เหี่ยวหลายวันแล้ว
เฮ้ยมันกัด
เอา
โอ้ย
โอ้ย สงสายโดน
บัวอันนี้มันแก่
โอ้ย
เอา
โอ้ยหลุดอีกแล้ว เหี้ยเอ้ยไปแล้วล่ะ
บักลัดอยู่ อุ้ย
เดี๋ยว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 เลยอย่างเดียวผม
เอาเอาแม่เอาแม่
ไม่ ขาดขา
โอ้คันเบี้ยวเนี่ย คันกูเบี้ยวเลยวะ
กูว่าดูขาอีกจิ๊กเดียวน่ะ อีกจิ๊กเดียวน่ะ
อ่า
ลงมาผมนี่จะไม่อยากลงมาแล้วมันหนาว
คันเบี้ยวคันเบี้ยว เอียง
ขาขา
เหลืออีกติ้งเดียว
เออ ว่าเหลืออีกเส้นหนึ่งนะขาไต้ อุ้ย หนึ่งนะ ขาไต้ หนึ่งนะขาไต้ อุ้ย
เออ
ผมบอกผมบอกผมบอกขึ้นมาพอดี
โอ้ป่วยชีวตื่นล่ะ
พันขึ้นมาพอดี
<laughs> เออ